มุมสูงของการที่เราขึ้นนะ ชิงช้าสวรรค์เนาะตอนเด็กๆทุกคนเคยขึ้นเนาะเคยขึ้นชิงช้าสวรรค์เคยอะไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเคยขึ้นและบางคนอาจจะไม่เคยขึ้น แต่นี่มันเป็นงานวัดที่บ้านเรา แต่นี่พี่จะพาไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ในสวนในสวนสาธารณะที่อเมริการัฐฟลอริดาเพื่อจะดูมุมสูงนะคะ ดูมุมสูงจากข้างบนลงมาว่ามันจะสวยงามแค่ไหน ที่อเมริการัฐฟลอริดาส่งท้ายปีเก่านะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็ไปด้วยกันเลยนะคะว่าการขึ้นอ่า เขาเรียกอะไรนะ ชิงช้าสวรรค์ มันจะตื่นเต้นแล้วก็สนุกแล้วก็หวาดเสียวแค่ไหนนะคะ ไปด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเลยนะคะ
แล้วเราจะได้เห็น ชิงช้าสวรรค์กันไหมคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวลองดูนะคะ เผื่อว่าเรามีโอกาสได้เห็น
กาดเปิดแล้ว ก็คอยดู ว่าคืนนี้เราจะได้เห็น ไปด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้ยังเป็นใจบานสะพรั่งเลยค่ะ
ทางไปขึ้นชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่หน้าบ้านค่ะ ก็ รอ คุณผู้ชายออกมาแล้ว <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไป ขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็อากาศดีแล้วนะคะ เรากำลังจะออกไปค่ะ ก็คุณสามีมาสตาร์ทรถแล้วเนี่ยค่ะ ไปเลยนะคะ วันนี้เอารถกระบะ <laughs> เก่าๆของคุณสามีไปค่ะ ก็นางชอบกำลังออกเดินทางค่ะทุกคน เราจะไป ขึ้นชิงช้าสวรรค์กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันจนกว่าจะไปเห็นแสงสีเสียง แล้วก็คนติดไฟแดงกันอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ในช่วงติดไฟแดงก็นางก็จะ เล่นโทรศัพท์ค่ะ ไฟแดงติดหน้าทางออกจากบ้าน ก็จนถึงที่สวนสาธารณะ ที่มี ชิงช้าสวรรค์ก็ใช้เวลารวมกันในการเดินทางก็ น่าจะสามสิบนาทีนะคะ ขวาตรงนี้เลยค่ะ มองเห็นชิงช้าสวรรค์มั่งเอ่ยนั่นเรากำลังจะมองเห็นแล้วนะคะ ไปจ้าเรามุ่งหน้าไปหาชิงช้าสวรรค์กันเลยนะคะระหว่างทางที่เราจะไปดูอ่าไปขึ้นชิงช้าสวรรค์หมู่บ้านนี้ไหม <laughs> ทุกบ้านเลยค่ะ สวยงามมากค่ะ แต่ละบ้านสวยงาม ดูไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะถือว่าเป็นเพลินหูเพลินตาเจอละครั้งเนาะที่เราจะได้เจอซันตาคลอสก็ ปีนี้ก็คงจะบอกว่าลาก่อนนะคะซันตาคลอสเจอกันปีหน้านะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> แต่ละบ้านเขาก็จะตกแต่งบ้านออกมา สวยงามอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือแล้วแต่ว่าไอเดียของใครของมันเนาะ มันเป็นทางผ่านที่เราจะผ่านไปอยู่แล้วก็ เลยเก็บบรรยากาศให้ดูเนาะสวยงามบ้านหลังนี้เขาปิด ทั้งหลังคาบ้านอย่างนี้เลยนะคะ สวยค่ะ ก็คืองานสวยงามอย่างนี้พอค่ะบ้านหลังนี้ก็สวยงาม มันเป็นความงามมากๆเลยนะคะ แม้แต่บนหลังคาบ้านเขาก็ยังงามค่ะ ทุกคน งามมากค่ะ เนี่ยค่ะ ก็คือเห็นไหมในคอกแพะคอกม้าอย่างนี้ก็ที่ว่าพระคริสต์เกิดในสวนอย่างนี้นะคะ ทุกคน เราเดินทางกันต่อไปค่ะ หลังนี้ค่ะ มันเป็นความสวยงามมากค่ะ คือเขาประดับบ้านแบบสวยมากค่ะ เขาประดับกระทั่งหลังคาบ้านอย่างนี้เลยนะคะ สวยมากค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็ <laughs> ก็อดไม่ได้ที่จะเอามาให้ดูนะคะว่า นะ แต่ละคนเขาก็สร้างความสุขให้กับครอบครัว สร้างความสุขให้กับตัวเองแบบไหนเนาะ สวยมากค่ะ กวาง กวางของซานตาคลอส เล่าให้ฟังเมื่อกี้มัวแต่ตื่นเต้นสามีเลยป้ายค่ะ <laughs> มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเลยว่ารถเยอะมากเลยค่ะ แต่วันนี้เป็นวันวันที่เรามาเร็วก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการที่จะไปรอขึ้นชิงช้าสวรรค์นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ สวยงามจริงๆค่ะ วันนี้ก็ถือว่าพี่ปามาพี่พามาเที่ยวนะคะ อันนี้คือที่อเมริการัฐฟลอริดานะคะ พวกเรากำลังจะไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กันค่ะ ก็ไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ รับรองสนุกแน่นอนเลย เรามาเร็วก็หวังว่าจะไม่มีเสียงเพลงนะคะ เดี๋ยวจะหันให้ดูนะคะว่า มัน ใหญ่โตมากเลยเนี่ย ใหญ่มากค่ะทุกคนค่ะใหญ่มาก เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆค่ะ ไปจ้าไปขึ้นชิงช้าสวรรค์กัน เดี๋ยวคนคะ สูงมากเลยค่ะ ตอนนี้เขากำลังจะเปิดเพลงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ ว่ามัน คนเยอะมากดูแถวสิคะ ทุกคนเข้าแถวยาวมากเลยค่ะ ตอนนี้มันเริ่มหมุนแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ มันเริ่มหมุนแล้วนะคะ ไฟเริ่มเปิดแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคะ คนเยอะมากค่ะ เนี่ยของเครื่องเล่นเยอะเลยนะคะ ทุกคน เด็กคงชอบมากเลยหมุนติ้วๆอย่างเงี้ยเนาะ นี่ก็ยังไม่ค่อยมีเด็กเท่าไหร่มีไม่กี่คนนะคะ ทุกคนค่ะ เครื่องนี้นะคะ อ่ะทุกคนเมื่อกี้มันอยู่กับพื้นตรงนี้มันมันมันขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ เนี่ย ไม่เห็นไหมเห็นซานตาคลอสยืนตรงกลางไหมเมื่อกี้ลอยกับพื้นอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ให้ดูตอนแรกค่ะ มันลอยขึ้นค่ะ มันจะตอนแรกก็วิ่งอยู่กับพื้น ตอนนี้มันยกขึ้นสูงอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ว้าว สนุกเลยค่ะ ลงแล้วลงแล้ว เริ่มลงแล้ว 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 ว้าว สนุกมากเลยค่ะเด็กเยอะมากร้องไห้กระจองงอแงเลยนะคะ เพราะว่าเด็กบางคนก็ไม่สามารถขึ้นได้ เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้ขึ้นด้วย เขาสามีได้ตั๋วมาแล้วจ้า สูงมากและใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็จะนั่งได้กระเช้าละ สี่ถึงห้า คนนะคะ วันนี้เราซื้อตั๋วมา สี่ใบนะคะ <laughs> ยังไม่ได้รู้ว่าจะได้กี่รอบ สนุกมากค่ะ เดี๋ยวจะไปขึ้นนะคะ สามีบน อ่าชิงช้าสวรรค์แล้วนะคะ ทุกคนขาสูงมาก <laughs> สูงมากค่ะทุกคนค่ะ ก็ ไม่กล้าลุกขึ้นยืน <laughs> เขาไม่ให้ลุกขึ้นยืน What we doing here, baby? Up in the air.
Hello.
Hello. <laughs> อยู่อยู่บนอากาศแล้วนะคะ ทุกคนค่ะยังไม่ถึงที่สูงสุด เราไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะคะ เพราะว่าอ่ะ มันเบาแล้วมันขยับแบบ เบามากค่ะ แล้วเขาก็จะบอกว่า ห้ามลุกขึ้นยืนค่ะ ทุกคนเขาห้ามลุกขึ้น แล้วก็ห้ามไม่ให้เราลุกขึ้นยืนด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะมีกระจกกั้นรอบๆเลยนะคะสำหรับในวงวงหนึ่งเนี้ยนั่งได้สี่คนนะคะ ทุกคนค่ะเนี่ย
Hey, honey, look, look.
<laughs> แล้วก็มีคนแอบถ่ายรูปทางนี้ค่ะ พอมองในกระจกก็จะเห็นพวกพี่เอง <laughs> นะคะ ก็สนุกมากจากที่เราเคยขึ้นมา
Yikes.
เอ๊ะยาย
Oh, we're not even at the top yet.
เรายังไม่ขึ้นถึงสูงสุดตอนนี้นะคะ
Are we?
เพราะว่าทุกคนขารู้ไหมว่าลมไม่ไม่กระโชกเข้ามาเลย เพราะว่ามันเป็นกระจกรอบหมดเลยนะคะ จากที่เคยขึ้นครั้งที่แล้วมันมันเป็น อ่ะ
Oh, man, it's held together with hose clamps.
อือฮึ
<laughs>
สูงแล้วก็สวยมากเลยใจเนี่ยอยากจะยืนแต่เขาบอกว่าห้ามยืนนะคะ ทุกคนสวยมากค่ะ เนี่ยอันนี้ก็คือเกาะเสา ทำตัวให้สูงขึ้น
Want me to call Nope? You think Nope's up?
I think him on the way to the ทุกคนค่ะอันนี้คือรอบๆนะคะ คือเราแค่ยื่นมือออกไปนะคะ เพราะว่ามันสูงมากแล้วเขาก็จะไม่ให้เราลุกขึ้นยืนเลยนะคะ แต่ว่ามันอันนี้คือพวกพี่อยู่สูงสุดแล้วมันไม่โยกเยกเลยค่ะ ทุกคน มันไม่มีความโยกเยกให้เรารู้สึกเลยนะคะ ลมก็จะพัดโดนหัววิววิวอยู่ แต่ว่ามันเป็นกระจก เราก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนค่ะนู่นข้างบนเราก็มี <laughs> นั่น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 สูงมากค่ะ อันนี้ you feel babe?
Crazy.
Crazy, yeah. So คือมันเป็นประสบการณ์นะคะ ทุกคนค่ะ ตอนเด็กๆเราเคยขึ้นแถวงานวัดบ้านเรา มันไม่เหมือนกันนะคะ อันนั้นคือมันมันโยกเยกค่ะ เราจะรู้สึกว่าเรากลัวและเราหวาดเสียวนะคะ แต่อันนี้เราเราไม่ได้รู้สึกหวาดเสียวเลยนะคะ ทุกคนค่ะคืออ่ามันมันมันไม่ได้เหมือนเรานั่งอ่า นั่งชิงช้านะคะ
Yeah, now we're at the top. We're at the very top.
ตอนนี้พวกเราอยู่สูงสุดแล้วนะคะ คือรอบที่สองแล้วนะคะ ก็คืออยากจะเล่าประสบการณ์ว่า ตั้งแต่มาอยู่อเมริกาเนี่ย พี่ได้ขึ้นอ่าชิงช้าสวรรค์นี่เป็นครั้งที่สองนะคะ แต่ว่าครั้งแรกเมื่อสองสามปีที่แล้วช่วงนั้นโควิดเนาะตอนนั้นนะคะ ทุกคนขาคืออ่ามันเป็นเครื่องเล็ก แล้วก็เขาจะมีแค่ตรงล็อกข้างหน้าเราทีนี้เวลาเวลามันหมุนไปหมุนมาน่ะ เราจะรู้สึกได้ถึงความโยกเยกใช่ไหมคะ แล้วเราจะเสียวมากแต่มันเป็นอันเล็กกว่านี้ อันนี้คือมันอันใหญ่ใหญ่มาก แล้วก็สูงมากค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกถึงความหวาดเสียวอะไรเลยค่ะ เสียดายเราไม่สามารถอ่าถ่ายรูปข้างนอกได้ เพราะเราต้องนั่งอยู่ในกระจกเท่านั้นนะคะ ก็มันเป็นความอ่านความรู้สึกใหม่นะคะ นี่ก็สามีก็จะหันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะหันให้ดูนะคะ
Here, honey, turn on.
<laughs> เนี่ย ค่ะนางก็จะมีความสุขมากในการที่เนี่ยได้นั่งในในนี้นะคะ อันนี้ก็คืออ่าตอนนี้เครื่องจอดให้คนขึ้นนะคะ พี่คือพี่ซื้อตั๋วมาสี่ใบนะคะ ทุกคนแต่ก็คอยดูอันนี้คือรอบสองแล้ว เรายังไม่รู้ว่าเราได้ขึ้นกี่รอบนะคะ อันนี้ก็เป็นความประทับใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ว่าตอนเด็กๆเราไม่มีโอกาสได้ไปนั่งชิงช้าสวรรค์นะคะ พอเราเราโตมาเราได้มาทำงานสร้างงานโตแล้วเนาะประสบการณ์ชีวิต การขึ้นชิงช้าสวรรค์ไม่จำเป็นต้องเป็นเด็กเสมอไป พวกเราคนโตก็ก็ทำได้ <laughs> สามีมีความสุขมากเชื่อไหม คะ
Here, honey, turn on.
แล้วก็อันสามีมีความสุขมากนะคะ ในการที่เขาได้อ่าอ่าอ่ามาขึ้นชิงช้าสวรรค์ในครั้งนี้นะคะ ทุกคนก็จะ enjoy เราก็ทำอะไรเหมือนตอนวัยเด็ก <laughs> นางก็จะมีความสุขในการถ่ายรูปนะคะ ทุกคนค่ะก็เดี๋ยวไปดูตอนต่อไปนะคะ ว่าพี่ปาจะหมุนกี่รอบและจะสนุกมากค่ะม้าหมุนม้าหมุนม้าหมุน หมุนสนุกเลยค่ะ ลงมาจากอ่าชิงช้าสวรรค์เราก็จะมาอ่าที่ม้าหมุนแต่เราไม่ได้ขึ้นนะคะ แต่เขาก็หมุนเร็วสนุกมากนะคะ ทุกคนมาในสวนนิดหนึ่งนะคะ ว่ามันจะสวยงามตัวนี้เป็นไฟสีส้มสีขาวอยู่ขาวชมพูนะคะ มันก็จะเป็นโซนเมื่อกี้ตรงโซนนี้ก็จะเป็นหลากหลายสีสีแดงสี
น้ำเงินสี ก็ทุกคนก็จะมารอเข้าแถวตรงนี้นะคะ เพื่อจะเข้าไปถ่ายรูปในนี้นะคะ ทุกคนค่ะว่าการที่มายืนรอเข้าคิวถ่ายรูปในข้างในเนี้ย คนเยอะมากอยากจะให้ดูแถวยาวไปอย่างนั้นเลยนะ บางคนบางทีความสุขมันก็ไม่ต้องมีอะไรเยอะเนาะแค่นี้ก็คือความสุขแล้วนะคะ เดินไปเรื่อยๆกันค่ะ ก็จูงมือกันตายายเนาะพอแก่แล้วเราก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากที่จะปีใหม่แล้วเนาะเราสองคนตายายก็ จะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเดินพักผ่อนบ้างเนาะจากที่ทำงานกันมาทั้ง ทั้งปีก็แล้วกันเนาะ เวลาพักผ่อนเราสองคนก็ก็ค่อนข้างจะน้อย แทบจะไม่ค่อยได้ ได้เดินไปด้วยกันหรือ หรือพักผ่อนด้วยกันเลย ก็สามีก็ทำงานเขาก็มีงานประจำ ส่วนตัวพี่เองก็ <laughs> ส่วนตัวพี่เองก็อ่า
You want to go all the way around?
มีงานได้กันสองคนตายายเนาะพักผ่อนกันไป ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามา เดินเที่ยวสวนสาธารณะและดูไฟเป็นเพื่อนพี่ปาและสามีนะคะ ก็จะปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้ทุกคน มีความสุขนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนา ไม่เจ็บไม่จน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยในการเดินทางทุกๆทางที่เดินทางไปนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบนรถบนเรือ บนอากาศบนถนน ก็ขอให้ปลอดภัยเจอแต่คนดี แล้วก็ขอให้เจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ก็ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปตลอดปี ยันปีหน้าปีไหนๆก็ขอให้ไม่มีคำว่าเจ็บ ไม่มีคำว่าจนนะคะ ก็ขอให้ส่งท้ายปีเก่าด้วยความสุข แล้วขอให้มีแต่ความสุขตลอดไปนะคะ แล้วเราไปเจอกันปีหน้าเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็วันนี้พี่ปาคงต้องไปแล้วนะคะ พร้อมด้วยภาพอ่า วิวบรรยากาศสวยๆสวยๆอย่างนี้มาฝากทุกคนนะคะ ก็ พี่ปากับสามีก็คงต้องจาก คลิปนี้ไปแล้วนะคะ พวกเราต้องบอกว่าไปแล้วค่ะ ลาปีเก่าก่อนนะคะ เจอกันปีใหม่ อันนี้ say hi to everyone hi hi bye bye ไปแล้วค่ะ เจอกันปีหน้านะคะ ทุกคนค่ะ